เข้ามาเดิน ในห้าง platinum กำลัง จะหาทาง ทะลุ ไปอีกห้างหนึ่ง
อีกวิธีหนึ่งแม่ก็ชะลอไงถ้าอยู่ใกล้คิวก็ชะลออยู่ไปไกลๆก่อน
อัดอยู่ อะไร โอ้สวยมากเลยชุดนี้ แค่นี้ก็เหมือน มาต่างประเทศแล้ว เพราะว่าฟัง ภาษาหลากหลาย แหล่งซื้อขายก็มีภาษาหลากหลายอย่าง นี้แหละ